สวัสดีค่ะ วันนี้จันต่ายจะมาสอนเทคนิคการแว็กซ์หน้าผากโหงวเฮ้งกันค่ะสำหรับคนที่อยากจะมีโหงวเฮ้งดี เปิดเหม่งรับทรัพย์ค่ะ ควรจะมีขนาด สี่ นิ้วค่ะ ของคุณลูกค้าเองนะคะ ให้เอานิ้วทั้งสี่มาวางทาบที่หน้าผากค่ะ แล้วจะรู้ว่าขนาดที่ต้องการคือขนาดไหนนะคะสำหรับลูกค้าท่านนี้ค่ะ ลูกค้าระบุเลยค่ะว่าต้อง สี่ นิ้วเท่านั้นนะคะ ต้องแว็กซ์ขึ้นไปอีกหนึ่งนิ้วค่ะ หนึ่งนิ้วของลูกค้านะคะ ก็ประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะ แว็กซ์ขึ้นไปนะคะ ฉะนั้นมันจะมีแนวที่เป็นเส้นผมค่ะ ต้องแว็กซ์ออกด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องออกแบบค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการแว็กซ์นะคะ ต้องแบ่งผมให้ดีค่ะ การแว็กซ์ หน้าผากโหงวเฮ้งเนี่ยยากตรงการแบ่งผมค่ะ เพราะว่าถ้ายิ่งเป็นส่วนที่เป็นเส้นผมด้วยแล้วนะคะ ก็จะค่อนข้างเจ็บค่ะ แล้วก็อาจจะต้อง อ่า ดึงนะคะ แล้วก็ประคบค่ะทันทีนะคะ ลูกค้าท่านนี้ บอกไม่เจ็บค่ะ ทนได้นะคะ ก็แดงนิดๆนะคะ อ่า หลุดยันรากเลยเห็นไหมคะ ออกหมดเลยนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนบริเวณผมนะคะ ก็จะเจ็บนิดนึง แต่ลูกค้าบอกทนได้ค่ะ ก็วิธีการแว็กซ์เนี่ย เราจะปาดแว็กซ์ค่ะ ไล่จากขอบนะคะ ฝั่งไหนก่อนก็ได้ ซ้ายก่อนก็ได้ หรือขวาก่อนก็ได้นะคะ ไล่จากขอบขึ้นตรงกลางนะคะ ปาดลงนะคะ ปาดลงแล้วดึงขึ้นนะคะ เราสะกิดนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เราจะใช้ hard wax ค่ะ สำหรับวันนี้เราใช้แว็กซ์สีชมพูนะคะ อันนี้คือแว็กซ์ที่ชื่อว่า Bravado ค่ะ เราใช้แบรนด์ของ Caron Australia ค่ะ ซึ่งเป็น hard wax ที่ถนอมผิว แล้วก็เหมาะสำหรับการแว็กในส่วนของหน้ามากๆนะคะ เขาจะไม่ทำให้ผิว burn ค่ะ ผิวจะไม่แดงค่ะ แล้วก็เขาจะจับเส้นขนที่เล็กบางนะคะ สำหรับใบหน้าเนี่ยได้ดีมากๆนะคะ ไรผมเล็กๆ เส้นขนอ่อนๆนี่คือเขาจะจับได้แล้วก็หลุดออกหมดเลยนะคะ อ่า วิธีการปาดเนี่ย เราต้องปาดตามแนวยาวนะคะ แล้วก็ให้ปาดเลย เส้นขนมา นิดนึงนะคะ เพื่อที่เวลาเราสะกิดลูกค้าจะได้ไม่เจ็บนะคะ พอปาดมาเสร็จนะคะ ปุ๊บนะคะ เราก็สะกิดใช้ไม้ที่มีแว็กซ์เหลืออยู่นิดหน่อยนะคะ มันจะได้มีความเหนียวนะคะ กดตั้งฉากแล้วดึงขึ้นค่ะ อ่า สะกิดเพื่อที่ให้มีที่จับนะคะ พอสะกิดเสร็จปุ๊บนะคะ จับดูนะคะ แว็กแข็งหรือยังนะคะ ไม่ร้อนแล้วก็ดึงได้นะคะ ดึงไม่ดึงกระชากนะคะ ให้ดึงเลียบผิวค่ะ ดึงเสร็จปุ๊บ มือซ้ายตามกดประคบนะคะ เพื่อลดความเจ็บนะคะ ลูกค้าบอก สบายมากนะคะ ทีนี้มาถึงตรงกลางแล้วค่ะ อ่า ตรงกลางนี่ก็จะเป็นเส้นผมนะคะ ยาวนิดนึง ต้องมีการล็อกค่ะ ล็อก เส้นผมนะคะ ล็อกทั้งบน ล็อกทั้งล่างนะคะ ถ้ามีผู้ช่วยก็ให้ผู้ช่วยจับนะคะไว้ หรือถ้าไม่มีก็ต้องให้ลูกค้าค่ะ ใส่ที่คาดผมแน่นๆเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ผมมันพันกันเวลาที่เราปาดแว็กเนี่ยนะคะ อ่า ล็อกบนล็อกล่างเลยนะคะ ไม่งั้นปาดแว็กแล้วมันพันกันเราจะสะกิดลำบากแล้วก็ดึงเลยวุ่นวายมากนะคะ ทาอาจจะต้องเยอะนิดนึงนะคะ แว็กถ้าเกิดว่าเส้นขนเยอะ เส้นผมเยอะแบบนี้นะคะ ทาอาจจะหนานิดนึง แล้วตอนทาต้องกดออกแรงนิดนึงค่ะ เพื่อให้แว็กซ์เนี่ยเขาจับขนนะคะ ลงไปที่รากผมเลยนะคะ แล้วก็ปาดยาวเลยแนวผมมานิดนึงนะคะ เพื่อที่จะสะกิดแล้วก็มีที่ดึงจับได้นะคะ เราจะใช้ hard wax ไม่ใช้ stiff wax นะคะ stiff wax นี่คือการใช้กระดาษดึงเนี่ย ใช้กับบริเวณส่วนหน้าไม่ได้นะคะ ไม่งั้นผิวไหม้ burn หมดเลยนะคะ โดยเฉพาะหน้าเนี่ย burn นี่คือสิวอาจจะขึ้นได้เลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากค่ะ อ่า ส่วนนี้ก็ จะ บอบบางค่ะ ตรง ตรงกลางเนี่ยนะคะ อ่า นะคะ ค่อยๆทำทีละ ทีละแถบนะคะ เราจะไม่ทำทีเดียวยาวนะคะ ต้องกะระยะนะคะ อ่า ดึงค่ะ ประคบนะคะ เห็นไหมคะ หลุดดัดยันรากเลยนะคะ หลุดออกหมดเลยเนียนนะคะ พอถึงตรงกลางแล้วค่ะ เราก็พลิก นะคะ หน้าลูกค้ามาแล้วก็มาทำอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เพราะเมื่อกี้อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ไล่จากล่างขึ้นบนนะคะ อ่า ล็อก ล็อกขน ล็อกผมนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ เพื่อที่จะเวลาปาดเนี่ยจะได้ไม่มาพันกันนะคะ สังเกตว่าทำไมอาจารย์ถึงต้องให้ล็อก อ่า ทำไมถึงต้องปาดจากล่างขึ้นบนนะคะ เพราะว่าตอนเราปาดเห็นไหมคะ ปลายของแว็กซ์เนี่ยจะต้องไม่มีส่วนของขน ไม่งั้นเราสะกิดเนี่ยลูกค้าจะเจ็บนะคะ อ่า ฉะนั้นเราต้องปาดจากล่างนะคะ บริเวณที่ไม่มีเส้นขนนะคะ เพื่อที่จะสะกิดนะคะ อ่า สะกิดเห็นไหมคะ ต้อง ถ้าเกิดว่าเราปาดตรงบริเวณ นะคะ ตรงกลางก่อนเนี่ย มันจะสะกิดแล้วมันจะเจอผมนะคะ มันจะเจ็บ แล้วก็ดึงพันกันหมดเลยนะคะ ไม่สามารถดึงเป็นแนวแบบนี้ได้นะคะ อ่า แล้วก็ ค่อย ค่อยๆขยับขึ้นมาค่ะ สังเกตว่าอาจารย์ไม่ได้แบบปาดยาวทีเดียวนะคะ ต้องค่อยๆขยับขึ้นมานะคะ ขยับขึ้นมา ค่อยๆขยับขึ้นมาจนถึงตรงกลางนะคะ มาชนกับแนวเมื่อสักครู่นี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วก็จะมาเก็บรายละเอียดนะคะ ที่เหลือตรงไหนไม่หลุดนะคะ แล้วก็มาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งเสร็จแล้ว before after เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลย